แต่เรามาดูกันเพราะว่าผมทดสอบสายพันธุ์ว่ามันจะทนไหมนะครับปลูกแบบลวกๆนะ สวัสดีครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยาก วันนี้นะฮะจะพาพี่น้องนะครับมาปลูกข้าวโพดตั้งแต่ต้นจนจบข้าวโพดสายพันธุ์นี้ที่ผมเลือกมาปลูกนะฮะเป็นข้าวโพดที่เรียกว่าอร่อยนะครับเรียกว่าดังที่สุดในตำนานเลยนะฮะใครไม่ลองลองถ้าใครเคยกินข้าวโพดสายพันธุ์นี้แล้วครับลองมาคอมเมนต์ดูเพราะว่าเขาจะเด่นเรื่องรสชาติต้ม วันนี้ฮะข้ามคืนไปอีกวันหนึ่งยังสามารถทานได้รสชาติไม่ drop นะฮะยังหวานอยู่ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่มหัศจรรย์จะกินก็อร่อยจะขายก็ง่ายสำหรับข้าวโพดสายพันธุ์นี้นะครับข้าวโพดข้าวเหนียวหวานลูกผสม Sweet Violet นะฮะ F1 หมายถึงลูกผสมนะครับซึ่งสายพันธุ์นะครับ เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์การงอกนะครับ 99% เลยนะก็ถือว่าเยอะนะฮะ อันดับแรกนะครับผมจะเตรียมวัสดุเพาะตรงนี้เป็นวัสดุเพาะที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่หาได้ง่ายด้วยนะฮะ peat moss นะแต่ถ้าใครอยาก ปรุงเองก็มีดิน1ส่วนนะครับขุยมะพร้าว1ส่วนแล้วก็เป็นปุ๋ยคอก1ส่วนก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรเนี่ยผมก็กดดินลงไปปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นข้าวโพดนะครับแน่นหน่อยไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพวกผักสลัดเนี่ยก็เอาให้มันเต็มหลุมก็พอประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับหลังจากนั้นจะแกะมาให้ดูเป็นเมล็ดเคลือบนะครับจะทำให้งอกดีนะ ปึ๊บประมาณนี้ และทีนี้ผมก็จะใส่1หลุม1เมล็ดปึ๊บเข้าไปหยอดปึ๊บ หลักการวิธีการหยอดเมล็ดพันธุ์นะครับก็คือสมมติเมล็ด มีความใหญ่เท่าไหร่นะครับหยอด ประมาณ2เท่าของเมล็ดนะและสามารถหยอดลงในแปลงปลูกเลยได้ไหมได้ครับแต่ว่า ผมจะเรียกว่า ดูต้นกล้านะครับมาเวลาปลูกแล้วมันจะแบบงอกทุกต้นไงเราก็เลือกเฉพาะต้นงอกไป สมมติมันงอกประมาณ 99% เหมือนที่เขาบอกนะครับมันอาจจะฟันหลอไปแต่ว่าเราก็มาดูว่ามันงอกถึง 99% หรือเปล่านะครับแต่ผมมองว่าอาจจะงอกอยู่ประมาณ 90% เป็นอย่างน้อยแน่ๆนะครับนี่นะฮะผมก็จะเรียงเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็กดลงไป2เท่านะครับความลึกนะ2เท่าของเมล็ดพันธุ์ ทีนี้กลับมาดูนะฮะหลังหยอดเมล็ดไป6วันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมดูทุกเมล็ดนะครับงอกทุกเมล็ดเลยก็จะมีเมล็ดที่กำลังงอกนะฮะแบบนี้แต่ก็งอกนะครับถือว่าที่ผมหยอดไป100กว่าต้น งอกทุกต้นนะครับอัตราการเกิดก็คือ 100% เต็มครับสำหรับข้าวโพดสายพันธุ์นี้นะก็ถือว่างอกดีมากๆครับ ตอนนี้ต้นกล้านะครับก็พร้อมที่จะย้ายลงแปลงแล้วนะครับก็เห็นไหมครับ จริงๆย้ายก่อนอันนี้2วันก็ได้นะฮะ สังเกตว่าตอนนี้ครับอาหารเริ่มหมดนะครับใบก็เริ่มมีแจมเหลืองบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนการให้ดูแลนะฮะหลังจากที่ผมเพาะหยอดขึ้นมาโตเป็นต้นเนี่ยให้น้ำหมักปลาทะเลไปครั้งเดียวนะครับก็คือเป็นตัวเสริมแต่ถ้าให้มากกว่านี้ก็คือดีกว่านี้นะครับเดี๋ยวย้ายลงแปลงปลูกเลยครับหน้างานผมทำแบบง่ายๆนะครับต่อระบบน้ำนะมีวาล์วกำหนด ช่องนี้นะครับจะมีตัวอื่นด้วยที่จะปลูกนะฮะซึ่งผมปลูกข้าวโพดนะฮะสายพันธุ์นี้ก็คือจะทำเป็นร่องใส่ปุ๋ยคอกนะครับโรยไปแล้วก็ใส่จอบนะครับขุดว่าจะเป็นให้เป็นแนวนะผมจะปลูกแถวคู่นะครับพอตรงนั้นก็จะเป็นสปริงเกอร์อีกตัวนึงนะครับ โอเคก็จะวางเป็นได้ทั้งหมด4แถวนะครับระยะการปลูกเนี่ยก็ระหว่างแถวเนี่ยจริงๆก็ประมาณสัก30เซนเนี่ยคือได้แล้ว 25-30 เซนส่วนระหว่างต้นนะครับก็มีประมาณ50เซน60เซนเนี่ยก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับแต่เท่านี้ก็คือว่าดีแล้วส่วนวิธีการนะครับปลูกไม่ได้ยากก็คือบีบขึ้นมาปุ๊บนะฮะระบบรากตอนนี้ก็คือมันจะเต็มแล้วเห็นไหมครับมันจะกอดไว้นะก็คือเริ่มขดแล้วนะแต่ก็พอได้อยู่ ก็คือทำเป็นหลุมแบบนี้นะครับแล้วก็ ยกไม้ง่ายๆเลยนะครับฝังเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็กบ นะครับทำแบบนี้ไป เนี่ยเอียงหน่อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดระบบน้ำนะครับเข้าไปให้เปียกให้ชื้นเลยนะฮะแล้วก็ เรียกว่ามันจะตั้งขึ้นมาได้เองนะแล้วก็ทีนี้ก็เว้นไปประมาณสักง่ายๆก็1ศอกครับศอกคนนะหมายถึงว่าเนี่ยจุดแรกจุดที่2ปลายมือแล้วก็มือกดลงแบบนี้นะแล้วก็เอาต้นกล้านะครับ บีบกระเป๋านิดนึงนะครับดึงขึ้นมาแล้วก็ยกไปใส่ นะครับแล้วก็กบนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปนะครับไม่นานก็จะเริ่มเจริญเติบโตนะครับผมให้แค่น้ำเปล่านะ ต่อจากการปรุงดินนะครับแล้วก็ให้น้ำหมักปลาทะเลผสมน้ำรดราดโคนต้นนะครับไป1ครั้งที่เหลือก็จะเป็นน้ำเปล่าผมก็จะเริ่มมาพ่นนะครับน้ำส้มควันไม้หรือน้ำหมักสมุนไพรที่ผมทำขึ้นเองเนี่ยเพื่อไล่แมลงคือตอนเย็นตอนนี้แหละนะครับเพื่อจะไม่ให้นะครับมันเสียหายแต่ถามว่า มันทนโรคจริงไหมจริงแต่ถามว่ามัน 100% ไหมไม่นะครับก็จะมีอะไรมาแทะบ้างนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูหลังจากนี้ครับ ตอนนี้นะครับข้าวโพดก็โตได้ดีตามลำดับนะครับตัวนี้ก็คือโตได้ดีตามธรรมชาติเลยนะฮะยังไม่ได้ดูแลอะไรเยอะนะครับส่วนป้องกันโรคและแมลงก็ ทุก 5-7 วันครั้งนะครับก็โตได้ดี นะแต่ถ้า จะตรงที่มันจะไม่โตเสมอก็คือตรงที่น้ำขังนะฮะข้าวโพดจะแพ้น้ำขังนะครับถ้าน้ำขังเนี่ย เรียกว่าแกนนะครับไม่ถึงกับตายเหมือนพืชอื่นนะแต่ก็แกนและสังเกตนะครับโคนตอนนี้ เรียกว่ายกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ตอนนี้คือเหมาะสำหรับการให้ปุ๋ยนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จบเลยข้าวโพดพันธุ์นี้ก็ถือว่าทนโรคทนแมลงเพราะว่าพ่นน้ำส้มควันไม้ ทุก 5-7 วันครั้งเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับเผลอๆ10 วันเลยนะ10 วันครั้งประมาณนี้ครับ ผมเห็นเขาทนไงผมก็ปล่อย ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่าแข็งแกร่งครับตอนนี้นะครับข้าวโพดสายพันธุ์ที่ผมพาทุกคนปลูกนะครับก็เรียกว่าเจริญเติบโตจนมาถึงการ ติด นะครับติดดอกนะครับเนี่ยเกสรฟุ้งเลยนะถ้าปัดดูเนี่ยปึ้งฟุ้งครับ แล้วก็จะมีผึ้งนะฮะช่วยมาผสมเกสรแต่ที่เด็ดนะครับตอนนี้ออกใหม่แล้วนะออกไหมตรงนี้ก็คือไหม
นะแล้วเกสรข้างบนนะครับพอลมพัดมาแบบนี้นะครับเนี่ยพัดปึ๊บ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 เนี่ยครับเป็นละอองเล็กๆครับมันจะตกแล้วก็มีผึ้งด้วยช่วยผสมเกสร เนี่ยก็จะมี1ต้น2ฝักนะครับเท่าที่เห็นแต่ของผมก็คือ ผมจะปลูกแบบปล่อยๆข้าวโพดเป็นพืชที่ไม่น่าจะปลูกยากนะครับแล้วก็ปลูกมาตลอดนะก็สังเกตได้ว่า ก็โตได้อยู่นะครับโตได้อยู่โดยสายพันธุ์นะครับที่ผมเลือกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่แจ่มมากนะฮะ เพราะว่ายังไงมันดูแลตัวเองได้นะครับ มันโตได้ดีแต่ถ้าดูแลให้ดีมากกว่านี้ครับมันก็จะยิ่งเจริญเติบโตได้มากกว่านี้ ผมนะครับผสมดินนะครับปุ๋ยคอกไปกับ ดินอ่ะครั้งเดียวนะที่เหลือผมปล่อยเลยนะดู จริงๆอะครับให้ดีนะต้องเอาปุ๋ยคอกนะครับหรือดินเนี่ยใส่ไปปุ๊บปกบโคนนะครับ แต่ผมก็ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าถ้าเราปลูกโดยวิธีนี้ครับ ตอนที่เราเก็บเกี่ยวอะครับ ผลผลิตจะได้หรือเปล่าตอนนี้ต้นสูงมากนะครับประมาณสัก2 เมตรโอ้โห2 เมตร 50เกินเนี่ย2 เมตร 50เนี่ยเกินอยู่แล้วครับ ถือว่าสายพันธุ์นี้แข็งแรงนะครับแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมท้ายคลิปครับ
ตอนนี้นะครับเก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวหักมาให้ดู นี่นะครับก็คือ แก่แล้วครับตอนนี้แก่แล้วแต่ว่าโรคและแมลงก็เยอะอยู่ครับไม่มีไหมเลยนะไม่มีไหมเลยเพราะว่าแมลงเยอะและผมพ่นแค่น้ำส้มควันไม้นะแต่เรามาดูกันเพราะว่าผมทดสอบสายพันธุ์ว่ามันจะทนไหมนะครับปลูกแบบลวกๆนะ เตรียมดินนะครับมีปุ๋ยคอก1รอบนะครับแล้วก็ให้น้ำหมักปลาทะเลพอต้นถึงประมาณ1ฟุตนะครับ30 เซนเนี่ยปล่อยเลยนะครับแล้วก็ให้น้ำอย่างเดียวนะแล้วให้มันกินธาตุอาหารที่เราปรุงไว้ในดินเพราะว่าข้าวโพดเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า เป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ โรคและแมลงก็มีน้ำส้มควันไม้พ่นบ้างพร้อมกับน้ำหมักปลาทะเลในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็ปล่อย นี่นะฮะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ที่เด็ดสายพันธุ์นี้นะครับเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปต้มแต่ก่อนอื่นเลยนะครับไปดูตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับและเราไปชิมกันท้ายคลิปว่าพันธุ์นี้เจ้าของสายพันธุ์บอกว่าอร่อยจริงไหมนะครับ อร่อยจริงหรือเปล่านะครับอร่อยข้ามคืนเขาบอกนะ เดี๋ยวไปดูกันครับถ้าเผื่ออร่อยจริงนะครับเกษตรกรนะครับ จะน่าปลูกมากเพราะว่าฝักก็ได้ไซส์เรียกว่ามี คุณภาพที่ดีนะครับ1ต้นติดประมาณ 1-2 ฝักนะครับ ตอนนี้สุกแล้วครับพี่น้อง ผมจะใช้วิธีการนะฮะเรียกว่า นึ่งเอาเพราะอะไรนะเพราะว่าผมจะไม่ใส่น้ำตาลหรือเกลือเลยเพื่ออยากรู้รสชาติที่แท้จริง นะแต่พันธุ์นี้นะเจ้าของสายพันธุ์การันตีว่า ถึงต้มวันนี้นะครับไปกินตอนเช้าก็ยังรสชาติดีอันนี้เป็นเรียกว่าความมหัศจรรย์ของสายพันธุ์นี้แต่อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ก็คือการปลูกนะครับง่ายและก็ได้กินง่ายจะปลูกกินก็อร่อยจะปลูกขายนะครับก็ยิ่งดีเดี๋ยวรอสักครู่ครับตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะหักให้ดูปึ้ง โอ้ นะครับดูแกนดูเม็ดนะ ผมอยากให้ดูชัดๆกันนะครับ แกนก็จะเล็กนะครับเม็ดใหญ่นะแกนเล็กเม็ดใหญ่ นี่นะครับร้อนๆเลยนะครับอ่ะเข้าปาก เม็ดจะมีความแตกในปากหวานมามันมานะครับแล้วมีความหนึบ สายพันธุ์นี้นะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์ที่อร่อย นะแต่ตอนนี้ฝนมาแล้วครับฝนวิ่งมาแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับสายพันธุ์นี้ผมแนะนำให้ปลูกเลยครับฝนมาแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมการันตีว่าน่าปลูกนะครับสนใจก็ไปสั่งเอาเองนะครับที่เจ้าของสายพันธุ์ก็คือศรแดงนะครับชื่อสายพันธุ์ก็ไวโอเลตนะครับหรือจะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวก็หมื่นฝักก็อร่อยเช่นกันผมลองปลูกทั้งสองสายพันธุ์ผมให้ผ่านครับ
Okay.
@fishhead99.